ย่อ ไง ออก้าในอนาคต วันนั้นคงเป็นวันครบรอบหนึ่งปี ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สินะ อ่า ฉันเข้าใจดี เอาล่ะ งั้นฉันเริ่มคำถามแรกนะ เป็นไงบ้างล่ะ ช่วงนั้นน่ะ มีความสุขมากหรือเปล่า อืม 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 อ่า โอเค เอาล่ะ คำถามที่สอง ตอนนี้เนี่ย คนดูของนายน่ะ เพิ่มขึ้น หรือน้อยลงล่ะ มีครอบครัวใหม่เข้ามาหานายเยอะขึ้นไหม เพื่อนล่ะ เพื่อน VTuber ของนายล่ะ มีใครหายไปบ้างเปล่า หรือมีใครเพิ่มขึ้นมาบ้างไหม อืม เอาล่ะ และก็ คำถามที่สาม นายยังมีความสุขในการทำ VTuber อยู่หรือเปล่าล่ะ อ่ะ คำตอบน่ะ ฉันคงรู้อยู่แล้วล่ะนะ ว่านายน่ะ กำลังมีความสุข ที่ได้เห็นพวกเขาใช่ไหมล่ะ อ่า ฉันคงไม่ต้องถามคำถามนี้หรอก คำถามที่สี่ คำถามสุดท้าย นายจะ อยู่กับพวกเขาตลอดไปไหม ฉันรู้ว่ามันเหนื่อย ฉันรู้ แต่นายอ่ะเก่งมากนะ อดทนทุกๆอย่าง เพื่อพวกเขาทุกคน ไม่ว่าใคร นายน่ะทำดีที่สุดแล้วออก้า นายน่ะเก่งที่สุดแล้ว คนที่เขาจะเข้าใจเรามากที่สุดคือตัวเราเอง ไม่มีคนอื่นหรอก เพราะฉะนั้น เข้มแข็งไว้ล่ะ ตัวฉันในอนาคต นายน่ะ ต้องมอบรอยยิ้มให้กับเหล่าประชากรของนาย จนถึงเวลาสุดท้ายเลยนะ เพราะฉะนั้น จ้าเน